ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ทุกรูป เพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน นะด้วยความเคารพ นะนับถืออย่างสูงยิ่งครับ ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการ จากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ วันนี้กระผมและอาตมาภาพพระอาจารย์วิเชียร เจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหารหรือวัดไทยสิริราชคฤห์ เมืองราชคฤห์รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย จะได้ปรารภ ถึงการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในประเทศอินเดีย นะในช่วง ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับ ดังที่เราท่านทั้งหลายได้ ทราบแล้วว่าพระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ซึ่งประเทศอินเดียนั้นถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นต้นกำเนิดของศาสนาอีกหลายๆศาสนาเป็นต้นว่า ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาซิกข์ศาสนาเชนเป็นต้น ดังนั้น ในประเทศอินเดีย ซึ่งมีจำนวนประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนั้น โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ประชากรแต่ละ แต่ละภาคส่วนนั้นก็ยึดมั่นใน ศาสนาที่ตัวเองนับถืออย่างเคร่งครัด ในส่วนของพระพุทธศาสนา ภายหลัง พุทธปรินิพพาน แล้วก็มี ผู้รักษาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็ มีสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช ที่ท่านได้ ดูแล ถวายการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีที่สุด ในขณะเดียวกันท่านก็ยังดูแลศาสนาอื่นๆด้วย พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับในแผ่นดินพุทธภูมิ ในแต่ละยุคแต่ละสมัย ยาวนานโดยประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย ปีโดยประมาณ หรืออาจจะบอกว่า หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีโดยประมาณ จึง ถูกทำลาย จากภัยภายนอกและก็ภัยภายในด้วย ซึ่งใน การที่พุทธศาสนาถูกทำลาย โดยเฉพาะ ภัยภายในก็คือพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาเนี่ย อ่อนในข้อวัดปฏิบัติไม่ทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ แล้วก็เกิดความแตกแยกทางด้านความคิดเห็น เกิดมี การที่เรียกว่าปล่อยวาง ภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบที่สำคัญก็คือแตกความสามัคคีกันอันนี้คือภัยภายใน ถัดมา ภัยภายนอกก็คือภัยจากต่างศาสนา ซึ่งมีความประสงค์ที่จะ มา คล้ายๆกับว่ามายึดพื้นที่การล่าอาณานิคมหรือการครองเมือง ดังนี้เป็นต้น ดังนั้นเมื่อพุทธศาสนามีภัยทั้งภัยภายในโดยเฉพาะการแตกความสามัคคี แล้วก็ ผู้คนในพุทธศาสนาเกิดความ เชื่อ คำว่าเกิดความเชื่อที่ ที่ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย ดังนั้นขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และผู้ที่เข้ามา ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนก็ดีหรือเข้ามาบวช เรียกว่าทับหน้าเนี่ยอ่อนกำลังลง และที่สำคัญก็คือผู้นำ ไม่ใช่เป็นชาวพุทธ คำว่าผู้นำไม่ใช่เป็นชาวพุทธหมายถึงว่าผู้นำหมู่บ้านผู้นำ อำเภอผู้นำจังหวัดผู้นำภาคหรือผู้นำประเทศในยุคนั้นไม่ได้เป็นชาวพุทธ เมื่อไม่ได้เป็นชาวพุทธเนี่ย การที่จะ เอา ทรัพย์มาบำรุงพระพุทธศาสนาในแง่ต่างๆนี่ก็จะลดลง ดังนั้นก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าพุทธศาสนาในคราวที่เจริญรุ่งเรือง ก็เจริญรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุดภายหลังพุทธกาลเนี่ยมีอายุยืนยาวถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าปี แต่เวลาเสื่อมเนี่ยก็เสื่อมไปตามลำดับคำว่าเสื่อมเนี่ยศาสนบุคคลเสื่อมศาสนวัตถุเสื่อมศาสนพิธีเสื่อมแทบจะไม่มีใครรู้จักพุทธศาสนาเลยแต่ศาสนธรรมนั้นยังอยู่นะฮะโดยสภาวะธรรมศาสนธรรมนั้นยังอยู่ จนมาถึงยุคที่ มีการ คืน เอกราชให้กับอินเดีย ก่อนหน้านี้โดยประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาในช่วง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปีที่ผ่านมานี่เองที่อังกฤษ มาปกครองอินเดียอยู่ย้อนหลังไปโดยประมาณสองร้อยปีแล้วก็คืน เอกราชให้กับอินเดียและอินเดียก็ มาฟื้นฟู มาพัฒนาความเป็นอินเดีย โดยเฉพาะเอกลักษณ์ เรื่องของศาสนาเรื่องของภาษาแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ รัฐบาลอินเดียเปิดโอกาสให้ ชาวพุทธนานาชาติ ได้เห็นความสำคัญ โดยเฉพาะอายุพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แล้วก็ในยุคนั้น ก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ไม่นานก็มี วีรบุรุษ หรือเรียกว่ามหาบุรุษคนหนึ่งเกิดขึ้น ในวันณสูตร ซึ่งเราท่านทั้งหลายรู้จักในนามว่าดอกเตอร์เอมเบดกา ได้ประกาศตนหันมานับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะยกย่องเชิดชูพระพุทธศาสนาให้ชาวอินเดียได้เห็นคุณค่า แล้วก็ เป็นเหตุให้มีผู้ละลัทธิเดิมศาสนาเดิมนั้นหันมา นับถือพุทธศาสนาว่ากันว่าปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือรอยต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่เมืองนากปู ดอกเตอร์เอมเบกานั้นได้ สามารถ ชักชวนเชิญชวน ชาวอินเดียให้มานับถือพุทธศาสนาซึ่งเรียกว่าเป็นผู้นำพุทธศาสนาใหม่ นะใหม่ก็คือยุคใหม่ ซึ่งให้ได้ เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะให้ชาวอินเดียเนี่ย ได้เกิดความรักความหวงแหนความเป็นเสรีภาพและก็อิสรภาพในการนับถือ พระพุทธศาสนาซึ่งดอกเตอร์เอมเบกาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ ให้การ ถือว่าเป็นผู้ที่ชาวอินเดียเริ่มให้ความสนใจและให้ ความสำคัญเนื่องจากว่าดอกเตอร์เอมเบกาเนี่ย เป็นผู้ที่มีความรู้ เรียนจบจากอังกฤษ เสร็จแล้วก็ได้ มา เป็นผู้แทนเป็นสสนะดังนั้นจึงถือว่าดอกเตอร์เอเมกานั้นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟู พระพุทธศาสนายุคใหม่ในยุค หกสิบห้า ปีที่ผ่านมานี้ ดังนั้น ในประเทศอินเดียเองก็จะเป็นที่รู้จักกันว่าดอกเตอร์เอเมกานั้นเป็น ผู้นำชาวพุทธใหม่ โดยเฉพาะ ได้รับการยกย่องให้เป็น เรียกว่าบิดาแห่งรัฐธรรมนูญของอินเดีย ซึ่งเรื่องราวของดอกเตอร์เอเมกานั้นท่านที่สนใจก็สามารถที่จะ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ใน Google โดยพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษว่าดอกเตอร์เอมเบกาพิมพ์ราวเอมเบกา ก็จะมีประวัติของท่านปรากฏขึ้นมา ดังนั้นใน การที่จะ นำเสนอพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นของเดิมอยู่แล้วแต่ว่า จางหายไป คำว่าจางหายไป ในแผ่นดินหรือว่าในพื้นดินถูกแผ่นดินกลบอยู่นั้น ก็เริ่ม มีผู้มาจุดประกายคำว่าจุดประกายเหมือนกับ แสง แสง คือความสว่างของพุทธศาสนาเนี่ยในผืนแผ่นดินชมพูทวีปนั้นได้ดับลงมาเป็นเวลาถึง เจ็ดถึงแปดร้อย ปี ผู้ที่มา จุดแสงแห่งพระธรรมหรือผู้ที่มาเชิดชู ธงธรรมนั้นก็คือท่านดอกเตอร์เอมเบกาซึ่งเป็นชาวอินเดีย ดังนั้น ก็ขอ ให้เราท่านทั้งหลายและก็ ประชาชนชาวอินเดียที่ ศรัทธาเลื่อมใส ในแนวทางของท่านดอกเตอร์เอมเบกา ได้ หันมาสนใจพระพุทธศาสนาซึ่งปัจจุบันนี้ โดยภาพรวมทั่วประเทศอินเดียเนี่ยได้มีผู้สนใจพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก มากกว่า สามสิบ ล้านคนในรอบ หกสิบห้า ปีที่ผ่านมานี้ ได้เกิดมีสถาบันการศึกษา สถาบันที่จะศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎกทั้งภาคภาษาอังกฤษภาคภาษาอินเดียแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติ ธรรมทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนาศูนย์ปฏิบัติกรรมฐานเกิดมีพุทธวิหารขึ้นมาทั่วประเทศอินเดีย โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ ได้มีพรรคการเมืองที่สนับสนุนพระพุทธศาสนา ให้ผู้นำนั้นได้เป็นถึงระดับเรียกว่าผู้ว่าการรัฐ แล้วก็มี การสร้างถาวรวัตถุโดยเฉพาะที่รัฐอุตตรประเทศ ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าที่เมืองลักเนานั้นได้มีอุทยานประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาเรียกว่าพุทธมณฑลเกิดขึ้นโดยการนำของ นางมายาวตีในสมัยที่นางมายาวตีนั้นได้เป็นผู้ว่าการรัฐอุตตรประเทศอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็ สถานที่ต่างๆอันเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนานั้นก็ได้มีการออก กฎหมายหรือว่ากำหนดเขตพื้นที่มีการสำรวจมีการแบ่งสรรจัดสรรงบประมาณ ให้มาดูแล เกี่ยวกับพื้นที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาโดยกรมโบราณคดีของอินเดียก็ดีคือทุกฝ่ายได้ให้ความสำคัญ องค์การ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมหรือองค์การการท่องเที่ยวของประเทศอินเดียก็ ให้ความสนใจให้ความสำคัญแก่ พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษานั้นได้บรรจุให้เนื้อหาสาระเรื่องราวพุทธประวัติ ให้มีส่วนใน การให้การศึกษาแก่เด็กและเยาวชน แล้วก็มี โรงพิมพ์มีผู้รู้เป็นจำนวนมากที่ได้เขียนเรื่องราวของพระพุทธเจ้าหรือว่านำเสนอเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในระดับ เป็นตำรับตำราวิชาการ เอาเป็นว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ถึงขนาดว่าสร้างเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าเป็นภาพยนตร์ซึ่งถือว่าเป็นเป็นงานชิ้นสำคัญโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยทำให้ คนไทยก็ดีเกิดความตื่นตัวโดยเฉพาะชาวอินเดียเนี่ยมากกว่าพันล้านคนได้รู้จักเรื่องราวของพระพุทธเจ้า อ่ะจริงๆหลังจากที่ บางคนอาจจะมีอคติบางคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าพระพุทธเจ้ามีความสำคัญเป็นผู้นำแสงสว่างที่จะสามารถให้ผู้คนที่สนใจ แล้วก็ศึกษาคำสอนของพระองค์แล้วก็สามารถที่จะดับความทุกข์ได้ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต เอาเป็นว่า ในช่วง หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา งานเผยแผ่ฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียนั้นได้รับการช่วยเหลือได้รับการยอมรับ จากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้นำรัฐนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศอินเดียหลังจากที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษก็คือท่านนายกศรียวาหราเนรูซึ่งเป็นบุคคลที่มีความเป็นธรรมเป็นกลาง สิ่งที่น่าประทับใจก็คือปัจจุบันรัฐบาลอินเดียได้จัด ให้มีพิพิธภัณฑ์เรียกว่าเยี่ยมบ้านท่านนายกเนรูเรียกว่าเนรูเมโมเรียลซึ่งอยู่ในใจกลางของกรุงนิวเดลีนั้น จะเปิดโอกาสให้ผู้คนทั้งหลายได้มีโอกาส ไปชมบ้านพักของท่าน ความเป็นรัฐมนตรีของท่าน และที่สำคัญก็คือตำรับตำราเรื่องราวต่างๆจุดเด่นและก็ที่ประทับใจก็คือที่โต๊ะทำงานของ อดีตนายกรัฐมนตรีนั้นมีพระพุทธรูป วางอยู่บนที่โต๊ะทำงานของท่าน และถัดมาเตียงนอนของท่าน ที่ท่านสิ้นชีพ หรือท่านเสียชีวิตนั้นบนหัวนอนของท่าน มีพระพุทธรูปประดิษฐานหรือวางอยู่ นี้คือในในลึกๆ ก็คือว่าผู้นำชาวอินเดียในยุคปัจจุบันนี้เริ่ม หันมานับถือพุทธศาสนา อาจจะไม่ประกาศตนว่าตัวเองเป็นชาวพุทธแต่ในแง่ของหลักธรรมจริยธรรม คุณงามความดีต่างๆนั้นได้นำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามายึดถือแล้วก็มาปฏิบัติดังนี้เป็นเหตุให้ชาวอินเดียทั้งหลาย รุ่นใหม่ยุคใหม่เนี่ยได้เปิดใจกว้าง ได้มองเห็นทางสว่างที่จะยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา มาเป็นศาสนาประจำชีวิต นอกเหนือไปจากนั้นยังมีสิ่งอื่นๆที่ ทำให้เราทั้งหลายได้เห็นว่า ชาวอินเดียนั้นเห็นคุณค่าของพุทธศาสนา โดยเฉพาะสัญลักษณ์ตราประจำแผ่นดินของประเทศอินเดียนั้น นะก็คือหัวสิงโตสี่เสียนหันหลังชนกันซึ่งเป็น ผลงานของพระเจ้าโศกมหาราชสร้างไว้เมื่อ สองพัน สามร้อยห้าสิบ ปีผ่านมาแล้ว อันได้รับการยอมรับให้มา ยกย่องให้เป็นตราประจำแผ่นดินของประเทศอินเดียณปัจจุบันนี้ รวมถึงธงชาติของประเทศอินเดียณปัจจุบันนี้ ในใจกลางธงชาตินั้นมีรูปพระธรรมจักรประทับอยู่ในใจกลางธงชาติของอินเดีย ซึ่งประกอบไปด้วยสีส้ม สีขาว แล้วก็สีเขียว ธรรมจักรนั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของทุกศาสนา เพราะศาสนาทุกศาสนานั้นย่อมเชิดชูธรรม ย่อมเชิดชูธงธรรม แต่ ที่ภูมิใจก็คือธรรมจักร ที่ปรากฏอยู่ในธงชาติของประเทศอินเดียนั้น ในส่วนที่เป็นชาวพุทธเราถือว่าเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มา ประทับอยู่ในใจกลางธงชาติอินเดีย และสัญลักษณ์สแตมป์ประจำประเทศอินเดีย ซึ่งเป็น งานศิลปะสร้างในพระเจ้าโศกมหาราชได้ยกย่องให้เป็นตราประจำแผ่นดินของประเทศอินเดีย นั้นเพราะความคิดสติปัญญาของท่านด็อกเตอร์เอมเบกาและการยอมรับของผู้นำอินเดียในยุค หกสิบห้า ปี ที่ผ่านมาหรือ เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมา ดังนั้น จึงเป็นสิ่งที่อยากจะกล่าวให้กับชาวพุทธในประเทศไทยและอื่นๆทั่วโลกได้ มีความยินดีและมุทิตา กับ ชาวอินเดียที่เห็นคุณค่าของพุทธศาสนาทำให้พุทธศาสนาได้มีส่วนร่วม ในชีวิตประจำวัน นั่นแสดงว่าทางแห่งความพ้นทุกข์ทางสว่างที่จะดับความทุกข์ทั้งหลายกำลังเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นธงธรรมที่นำชีวิต ชาวอินเดียให้เข้าถึงธรรมได้ โดยไม่ใกล้และก็ไม่ไกลนัก ดังนั้นขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ที่ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ยกย่อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะ ทำชีวิตของเราให้ได้มีความสุขได้มากที่สุดนะรายการจากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนจบรายการก็ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิระสุธีเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก และท่านเจ้าคุณพระราชยานกวี สุวิทย์ปิยวิชโช หรือหลวงพ่อปิยโสพลเรียนธรรมเก้าประโยคซึ่งเมตตาให้โอกาส ผลิตรายการนี้ ตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านผู้มีส่วนช่วยในการอุปถัมภ์รายการนี้ให้เกิดขึ้น ขอความดีงามทั้งหมดนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เราท่านทั้งหลายได้ มีความสุขในชีวิตประจำวัน ตลอดชีวิตของเราท่านทั้งหลายให้ได้ดวงตาเห็นธรรมคือมรรคผลและพระนิพพานโดยง่ายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขออำนวยพรและเจริญพร